สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ3ราศีนี้ชงแล้วรวยโชคลาภมาไม่ทันตั้งตัว หมอช้างทศพรศรีตุลาเผยคำทำนายดวง3ราศี ชงแล้วรวยระบุคนปีกุลถ้าอยู่ใน3ราศีนี้เป็นปีชงที่มีดวงเฮงปังแน่นอน ปีชงคืออะไร ปีชงเป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์จีนที่เชื่อกันว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของบุคคลนั้น อาจจะไม่ค่อยราบรื่น อาจมีอุปสรรคหรือปัญหาเข้ามาขัดขวาง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นเสมอไป หมอช้างทศพรศรีตุลาหมอดูชื่อดังได้เผยคำทำนาย3ราศี ชงแล้วรวย ระบุว่าผู้ที่เกิดปีกุลแล้วอยู่ใน3ราศีนี้มีเกณฑ์ชงแล้วรวย พฤษภ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน เมถุน 15 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคม ธนู 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ทั้งนี้หมอช้างทศพรศรีตุลา เผยว่าคนเกิดปีกุลที่อยู่ใน3ราศีนี้ เป็นปีชงที่ไร้กังวล มีโอกาสพบจุดเปลี่ยนแปลงสู่ความสำเร็จ มั่งคั่งตัวเต็งเฮงปังรับปีมะเสงธาตุไฟ วิธีรับมือกับปีชง แม้ว่าปีชงจะเป็นเพียงความเชื่อแต่หลายคนก็ยังคงทำตามวิธีการต่างๆเพื่อเสริมดวง และลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นเช่น ทำบุญ การทำบุญเป็นการสร้างกุศล ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงให้ดีขึ้น ไหว้พระ การไปไหว้พระขอพรเป็นการขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แก้ชง การทำพิธีแก้ชงตามความเชื่อของแต่ละศาสนาหรือลัทธิ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ